กล่าวคำว่าสวัสดีผู้ชมด้วยนะครับผม วันนี้นะครับเราก็จะมาทำการ จีบสาวในแอปใหม่นะครับ ซึ่งแอปนี้นะครับชื่อว่าแอป Good Night ครับผมทุกคนก็วันนี้ครับ มันเป็นแอปใหม่นะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะเป็นยังไงแต่ผมศึกษามันแล้วครับว่าแอปเนี้ย โทรได้ไม่จำกัดนะทุกคนเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะโทรสัก10คนละกันนะครับทุกคนเรามาดูซิว่าไม่ถึง10คนหรอกประมาณสัก5คนอะไรอย่างนี้นะครับมาดูซิว่าผมจะจีบติดกี่คนครับทุกคนโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ระหว่างนี้นะครับเราก็จะรอเอ้ยมาแล้วมาแล้ว โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะเริ่ม ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับชื่ออะไรหรอ
ชื่อฟ้าค่ะ
อ๋อชื่อฟ้าเราชื่อนิกครับ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุยี่ไม่ใช่ยี่19ครับ
เท่ากัน
อ๋อใช่หรอ
อืม
อ๋อโอเค แล้วเธออยู่จังหวัดอะไรอ่ะ <coughs>
เราอยู่ฉะเชิงเทรา
อ๋อเชิงเทราเราอยู่
เธออะ
บึงกาฬ เธอรู้จักบึงกาฬปะ
อืมรู้จักแต่ไม่เคยไป
อ๋อเดี๋ยวพามาเที่ยว <coughs> ถ้าเธออยากมานะ หยอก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 
อ่า
แต่ว่าเธอนี่มีแฟนยังนี่
อืม
อ๋อยังไม่มีแฟน เรามีเกมมาให้เธอเล่น เธออยากเล่นปะ
อืม
เออเกมเนี้ยคือเกมว่าถ้าเราร้องเพลงให้เธอฟังแล้วเธอบอก เราร้องเพลงให้เธอฟังแล้วสมมติเราร้องเพลงเพลงให้ฟังใช่ป่ะถ้าสมมุติติดเราจีบเธอติดเนี่ยเธอบอกติดนะแต่ถ้าไม่ติดก็โอเคไม่เป็นไรโอเคป่ะ
อืม
โอเค เดี๋ยวมาลองฟังกันเลยละกัน
อ่ะ
<coughs> พอคิดว่ารักเธอหมดตัวยังไงก็แต่อ่อนการชอบลองทำเธอสักครั้ง ขยับเข้ามาได้ไหมขยับมาใกล้กันขยับความสัมพันธ์มารักกับฉันนะเธอ ลองคบลองคุยกันไม่เคยไป นี่ไม่ห้ามด้วยนะโอ้โห โอ้โห
สุดท้ายก็หลุดเองอะดิ
เอาเธอไม่ห้ามเลยโอ้เธอน่าจะห้ามบ้างโห แล้วให้เธอเราร้องจบเลยเลยไง <coughs> ติดไหมติดไหมถ้าเป็นเราติดปะ
แล้วว่ามัน ไม่สำคัญอะ
เฮ้ยใช่หรอเฮ้ยไม่สำคัญด้วย <coughs> งั้นเดี๋ยวเราขอลองอีกรอบแล้วกันเผื่อแบบว่าเธอน่าจะแบบว่า ชอบ ลองดูลองดู <coughs> ถ้าติดก็บอกติดไม่ติดก็ไม่เป็นไรครับ <coughs> เชียบเข้ามาได้ไหม เขียบมาใกล้ กันเขียบความสัมพันธ์มารักกับ นะเธอเอาผิดคีย์ขอโทษ โอ้ยกำลังร้องเพราะแล้วมันผิดคีย์อะไรครับเนี่ย เพราะคิด รักเธอหมดโอ้ยผิดอีกแล้ว วันนี้ไม่ได้ร้องหรอก เอาใหม่ เพราะโอเค เพราะคิดว่ารักเธอหมดตัวเลยต้องใจอ่อน งั้นฉันลองถามเธอสักครั้ง ขยับเข้ามาได้ไหม ขยับมาใกล้ กันขยับความสัมพันธ์มารักกับฉันนะเธอ ลองคบลองคุยกันไหมอย่าปล่อยหัวใจเต้นต้องการเธอจะมีแต่ความสุขเธอจะมีแต่ฉัน ที่รักเธอ
เราชอบแบบแรกมากกว่า
เหรอชอบแบบแรกมากกว่า โอ้ท้อเลยว่ะแม่ง <laughs> ลองพอบอกชอบแบบแรกมากกว่าโอ้ย โอ้โห อ่าลองจบแล้วเธอคิดว่าเราติดปะ เอาเงียบ
ไม่รู้ดิ
นั่นดีแปลว่าอะไร
ไม่รู้ดิ
เอาไม่รู้ดิโอ้โห เราลอง
โหแค่ ร้องเพลงจำเป็นต้องติดเลยเหรอ
สมมุติงี้สมมติว่าแบบมีผู้ชายมาร้องเพลงให้เธอฟังอ่ะแต่ว่าเราสาธิตให้เธอดูว่าแบบว่าถ้าเราร้องอย่างเงี้ยคิดว่าจะติดไหม
ไม่รู้อะ
โอเคไม่รู้ <laughs> โอ้ <laughs> ทำไงดีเธอบอกติดไม่ได้เลยเหรอ
มันต้องโหอะไรหลายๆอย่างด้วย
อ๋อ
โห
โอเคงั้นทำไงดีวะ <laughs> งั้นเอาอีกเพลงหนึ่ง เผื่อจะได้ ว่าเธอไม่มีใคร แล้วเธอไม่ใจ แต่ว่าเธอมากกว่าสิ่งนั้น โอ้ คนนี้ผมจองแล้วนะ อนาคตให้เป็นภรรยา รับรองไม่มีมาม่าจะเกิดเป็นฉันและบทเป็นเจ้าเธอก็จะเป็นสาระ ถ้ามีฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหมขอเธอชอบทำจนใจสลายพอกลัวเธอไปสะดุดตาใครแค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหมขอเธอชอบทำจนใจสลายพอกลัวเธอไปสะดุดตาใครว่าเธอไม่มีใคร แล้วเธอไม่ใจ แต่ว่าเธอมากกว่าสิ่งนั้น โอ้ย คนนี้ผมจองแล้วนะจองแล้วนะเรื่องภรรยา ภรรยา รับรองไม่มีมาม่าถ้าเกิดเป็นฉันรับบทเป็นจอเธอก็จะเป็นสาระคา อ้าวหยุด เอาเธอได้ฟังต่อวะเนี่ยเมื่อกี้
อืมได้ฟังฟังจนจบอะ
อ๋อ
ฟังจนแบบ เออเออเวลาหมด
โอ้โห โอเค อ่ะเพลงเนี้ยคิดว่าติดปะ
ไม่รู้อะ
อ้าวโหไม่รู้ เออ อ่ะเอาตามที่เธอแบบรู้สึกว่าแบบอะลองอย่างเงี้ยคิดว่าแบบผ่านไหม
ผ่าน
โอเค ผ่านแล้วหนึ่งคนเดี๋ยวเราไปต่อ challenge อีกสามคน นี่ทำ challenge อยู่
อ๋อ
ใช่ใช่อยากรู้ว่าแบบว่าถ้าร้องเพลงจีบสาวเงี้ย มันจะติดไหม เดี๋ยวเราไปต่ออีกสองฮะ
ก็ แล้วว่าคนอื่นก็มันก็แล้วแต่บางคนแหละแต่ผู้หญิงบางคนก็อาจจะชอบไง
อ๋อ โอเค งั้นเราไปขอต่อคนอื่นก่อนนะ
อ่ะโอเคบ๊ายบาย
โอเคครับบ๊ายบาย <coughs>